ก็สวัสดีครับ ก็ผมปองนะครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นคลิปแรกเนาะที่แบบ ได้ไปถ่ายทำที่ <laughs> ใช้ว่าถ่ายทำเลย ก็คือได้ไปถ่ายที่ต่างประเทศก็คือเป็นญี่ปุ่นประเทศแรกเนาะเป็น ญี่ปุ่นครั้งแรกของผมด้วยเนาะแล้วก็ได้มีโอกาสเนี่ยได้ไปขับรถเช่ารถขับที่ญี่ปุ่น ครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็เป็น แม้จะขับแค่วันเดียวเนาะแต่ก็อยากจะมาแชร์ ทั้งในแง่ของการเอกสารที่จะต้องทำต้องใช้แล้วก็ในการเลือกเช่ารถนะครับ รวมถึงกฎจราจรต่างๆ ที่เราต้องปฏิบัติตามในที่ญี่ปุ่นเพราะกฎหมายเขาจะค่อนข้างแรงมาก ในอย่างแรกนะครับที่เรา มีเลยก็คือ ตัวใบขับขี่สากลนี่เอง ซึ่งใบขับขี่สากลเนี่ยเราสามารถแบบไปทำได้ที่ขนส่งได้ทุกแห่งเลยนะครับ ทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด ทีนี้ในการที่เราจะทำใบขับขี่สากลได้เนี่ย อันดับแรกก็คือเราต้องมีตัวใบขับขี่ของประเทศเราเนี่ย ต้องเป็นแบบ 5 ปีนะ ถ้าเป็นแบบ 2 ปียังจะทำไม่ได้นะครับ ต้องเป็น 5 ปีหรือไม่ก็ตลอดชีพ แล้วก็ต้องยังไม่หมดอายุด้วยนะ ต้องยังไม่หมดอายุด้วย แล้วก็ อันที่ 2 ก็จะเป็นตัวพาสปอร์ตเรานั่นเอง พาสปอร์ตเราก็ต้องยังไม่หมดอายุเช่นกัน โดยที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีกฎของพาสปอร์ตก็คืออายุเนี่ย ต้องเหลืออย่างน้อย 6 เดือนนะ ยังไงเราต้องเช็คก่อนด้วยนะครับว่าพาสปอร์ตเราหมดอายุหรือเปล่า อย่างที่ 3 ก็คือจะเป็นรูปถ่าย นะครับ หน้าเนี่ยประมาณเนี้ยครึ่งตัวหน้าตรงนะ2 นิ้ว อันนี้ผมก็ใช้ iPhone ถ่ายนะ แล้วก็ส่งไปให้ร้านเขาอัดส่งมาให้ เดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์ก็ง่ายดีไม่ต้องไปหาร้านแบบถ่ายรูปเหมือนสมัยก่อนละ ใช้ได้ ก็คือเราถ่ายเนี่ยตัดถ่ายแล้วก็ลบ background ออกนะครับ แล้วก็สองนิ้ว 2 รูปนะครับ เขาก็จะมา เก็บแปะไว้ที่ตัวเอกสารต้นสำเนาของขนส่งเขา1รูปนะครับ แล้วก็แปะอยู่ที่ตัว ใบขับขี่ของเราสากลของเราด้วยอีก1รูป ทีนี้เรื่องเอกสารเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ ทีเนี้ยตอนจะไปทำเนี่ย ทำใบขับขี่มันจะมีวิธีในการจองคิวออนไลน์ ซึ่ง ขนส่งนนท์อ่ะมันเต็มตลอดเลย มันแบบ สมมุติมันเราจองเนี้ยคือมันก็ว่างอีกทีคือ นับไป 30 วันอ่ะ 1 เดือนอ่ะ ผมก็เลย รอไม่ได้เพราะว่าวันนั้นอ่ะผมจะบินประมาณวันที่ 4 พฤศจิกาใช่ไหมครับ แต่ว่าคิวตอนที่ผมไปทำอ่ะมันอยู่ประมาณวันที่ 11 ตุลา นี่เขาจะมีบอกนะว่าเราไปทำวันไหน ตรงนี้มันเป็นวันที่ 11 ตุลา ซึ่งถ้าผมรอ 1 เดือนอ่ะมันคือ 11 พฤศจิประมาณเนี้ย มันคือ 1 เดือนเลยเต็มๆ ซึ่งไม่ทันที่ผมจะบินแน่ๆ ก็เลยลองเสี่ยงดวงไป walk in ดู พอไป walk in ก็เอ้ย ไม่นานนะ รอคิวประมาณแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งคือเราต้องรอคิวของคนที่เขาจองคิวออนไลน์มาก่อน ให้เสร็จก่อน แล้วเราจะเป็นคิวของคิวการ walk in ซึ่งเขารับคิว walk in ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ประมาณ ที่ผมดูบัตรนะ ผมมาได้บัตรประมาณคนที่ 30 แต่มีคนต่อจากผมอีกประมาณสัก 20 คนได้ ก็คือประมาณน่าจะ 50 คนรวมๆนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเราสามารถ walk in เข้าไปทำได้เลย นะครับ เราก็ใช้เวลารอไม่นานมาก เพราะอันนี้มันไม่ต้องสอบอะไรเลยนะครับ เราแค่มีเอกสาร มีรูปพร้อม มีพาสปอร์ต แล้วก็จ่ายเงินค่าทำไปประมาณ100กว่าบาทประมาณนี้ ก็เราจะได้พาสปอร์ตออกมาละ ทีนี้พอเรามีเอกสารเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็ไปทำการจองรถ ทีนี้ในการจองรถเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีเป็นบริษัทให้เช่ารถเนี่ยเยอะมากค่อนข้างจะเยอะมากนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ดูมากผมเช็คอยู่หลักๆเนี่ยคือเช็คของ timescar เพราะว่า timescar เนี่ยจะมี คนที่เขาแบบใน YouTube อะครับเขาเช่าแล้วเขาใช้ของเจ้าเนี่ยเยอะ ซึ่งราคาเนี่ยจะค่อนข้างแบบถูกกว่าเจ้าอื่นด้วย แล้วก็มีรถให้เลือกแบบหลากหลาย อันเนี้ยก็ดี นะครับ แต่ว่าในที่เนี้ยผมไม่ได้เลือก แล้วก็ผมมาเป็นเลือกของตัวเป็น Toyota rentcar ก็คือเขาจะมีแต่รถ Toyota เท่านั้นเลย แต่ว่าข้อดีที่ผมเห็นหลักๆ แล้วผมก็เลยเลือก Toyota rentcar ก็คือเขามีสาขาเนี่ยค่อนข้างจะกระจายทั่วญี่ปุ่น ผมไม่แน่ใจว่าในเมืองอื่นๆนะมันจะเยอะแบบนี้ไหม แต่ว่า ใน kyoto เนี่ยเยอะ ซึ่งเป็นถ้าเป็น timescar อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ แล้วก็เป็นแบบพวก rentalcar เนี่ย หลักๆ เราจะต้องไปรับรถที่ Kyoto station เท่านั้น ก็คือเป็นสถานีขนส่งหลักของจังหวัด kyoto เลย ซึ่งมันจะไกลจากที่ผมพักโรงแรมเนี่ยอยู่ประมาณรถไฟใต้ดิน2สายนั่งรถประมาณ15 นาทีประมาณเนี้ย แต่ทีเนี้ยไอ้ Toyota rentcar ครับมันอยู่ใกล้ๆกับที่พักของเราเนี่ยประมาณ 1 กิโล ซึ่งเราสามารถเดินไปได้ ก็เลยเลือกเป็น Toyota rentcar เพราะว่ามันค่อนข้างจะใกล้แล้วก็สะดวกกว่า เวลาในทั้งการรับรถแล้วก็คืนรถ ก็ Toyota rentcar เนี่ยมันสามารถรับที่ไหนแล้วก็คืนอีกที่หนึ่งได้ด้วย แน่ใจว่าที่อื่นเนี่ยมันทำได้ไหมนะแล้วก็ในคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงในการขับขี่เนี่ยในกฎจราจรของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นแบบไหน ซึ่งตัวรถเนี่ย มันเป็นพวงมาลัยขวาเหมือนกับเมืองไทยเลย ไอ้ที่เปิดไฟเลี้ยวก็อยู่ทางด้านขวา ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้าย เบรกเบิกอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย เหมือนไทยหมดเลย ก็เลยจะมาแนะนำ ในการดูป้ายความเร็วนะครับ แล้วก็รวมถึงการเลี้ยวซ้ายและการเลี้ยวขวา เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาไม่เหมือนที่ไทย คือเขาไม่มีเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด รวมถึงรถที่ผมเช่าเนี่ย มันจะเป็นตัว Toyota Prius ปีล่าสุดก็คือปี 2023 ซึ่งเพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีนี้เองที่ญี่ปุ่น แล้วก็ยังไม่ได้นำเข้ามาในไทยนะครับ ซึ่งเขาจะเป็นเครื่องยนต์แบบไฮบริดนะ ไม่ใช่ไฟฟ้า EV นะครับ แต่จะเป็นเบนซินแล้วก็เป็นไฮบริด มันประหยัดสู้รถ EV ได้จริงๆไหมอะไรเงี้ยเผื่อเป็นตัวเลือกในอนาคตถ้าหากว่าตัวรุ่นนี้มันได้เข้าไทยมาจริงๆนะครับ